สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับซีนี้โอมกลับมายืนที่เดิมนะครับ หลังจากที่เดินทางมาที่นี่นะครับเมื่อปีที่แล้วนะฮะแล้วก็ครั้งนี้อีกครั้งนะครับกับเรือ Ocean Princess ที่จะพาโอมและผู้โดยสารเดินทางไปรอบโลกด้วยกันอีกครั้งนะฮะ ครั้งนี้จะเป็นการเดินทางเริ่มตั้งแต่จาก French Polynesia นะครับที่หมู่เกาะ ตาฮิติ Bora Bora และก็โมเรียนะครับเพื่อจะเดินทางไปที่นิวซีแลนด์โอ๊กแลนด์แล้วก็ไปที่ซิดนีย์ออสเตรเลียด้วยนะครับ หลังจากนั้นก็จะขึ้นไปที่เอเชียนะฮะไปเวียดนาม ย่างกุ้ง สมุย สิงคโปร์ แล้วก็ภูเก็ตนะครับหมู่เกาะภูเก็ต หลังจากนั้นก็จะเดินทางไปที่ดูไบแล้วก็อินเดียหลาย ๆ ที่ก่อนที่จะขึ้นไปยุโรป แล้วก็เซาท์แอฟริกาด้วยเช่นกันนะครับกับการเดินทางรอบโลก ช่วงนี้สนับสนุนโดย Brought to you by Change into Magazine นะครับนิตยสารสร้างแรงบันดาลใจเพื่อความสุขและก็ การพัฒนาสังคมที่ยั่งยืนนะครับ สามารถที่จะติดต่อรับอ่านฟรีได้นะครับที่ออฟฟิศของ Change into Magazine หรือว่าสมัครสมาชิกรายปีเพียง 300 บาทเท่านั้นนะครับ ถ้าหากว่าใครที่สนใจอยากจะสมัครสมาชิกอุปถัมภ์เพื่อมอบให้กับโรงเรียนโรงพยาบาล หรือว่าหน่วยงานต่างๆ ก็สามารถติดต่อได้ที่ออฟฟิศได้เช่นกันนะครับ โอมสมรัชนะมุนสายทักทายคุณผู้ชมทุกท่านจากเกาะ Bora Bora นะครับ Dream Destination ของใครหลาย ๆ คน ติดตามได้ทาง คอลัมน์เร็ว ๆ นี้นะครับ แล้วก็ภาพทาง Facebook หน้าแฟนเพจของโอมด้วยเช่นกัน วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามทุกคน Say hi to you all from Bora Bora in French Polynesia today, and we starting for the World Cruise actually 2015, so come along and join me, Om Moonsai. Thanks for watching. Bye bye.